บางทีเนี่ย กองไลฟ์ไลฟ์อยู่เนี่ยไลฟ์สาวงามทั้งหมดหกสิบกว่าคนเนี่ย คุณมาบอกว่า อันนี้กล้องไลฟ์ใช่ไหมคะ เอ่อขอขอขอมาถ่ายหน่อยได้ไหมคะ หนูจะคุยกับคุณแม่ อย่างนี้ได้เหรอคะ เพื่อนทั้งหกสิบเอ็ดคนไม่มีใครจะคุยกับคุณแม่ แล้วหนูก็บอกกับพี่เลี้ยงว่า หนูจะเอ่อให้กำลังใจคุณแม่ จะขอบคุณคุณแม่ ที่เลี้ยงหนูมาเอ่อให้มีความมั่นใจในแบบนี้ ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราให้หนูคุยกับคุณแม่คนเดียวเนี่ย เราก็ต้องให้อีกหกสิบเอ็ดอีกหกสิบคน เขาก็มีคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้กำลังใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกฎกติกา ที่มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่จริงๆกับปฏิกิริยาและการกระทำอะไรหลาย ๆ อย่างอะที่มันดูเหมือนจะไม่ค่อยเหมาะสมอะอันนี้มันก็เป็นเกณฑ์เหมือนกันนะคะ ที่กรรมการและโค้ชที่เขารู้จักคุณพี่เลี้ยงที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาก็สามารถจะคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเป็นคำตอบ ส่วนใครที่บอกว่าเอ่อเมื่อตกรอบไปแล้วเวทีแห่งนี้ไม่ได้มีคุณค่าสำหรับตนเอง ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างที่บอกแต่สำหรับแม่ปุ้ยนะคะ ทุกเวทีในประเทศไทย มีคุณค่าหมด ไม่ว่าจะเป็นมิสแกรนด์มิสเอิร์ธมิสอะไรต่อมิสอะไรมีคุณค่า เวทีเขาทรงอิทธิพล เวทีเขาทรงคุณค่าค่ะ เขาสามารถปลุกพลังของผู้หญิงขึ้นมาได้เนี่ย มีคุณค่าหมด ถ้าคุณจะมองว่าเวที MUT ไม่มีคุณค่าสำหรับคุณไม่เป็นไรค่ะ แต่มันก็แปลกนะคะ ถ้าคุณบอกว่าเวทีของเราไม่ได้มีคุณค่าทำไมคุณถึง อยากจะเข้ามาในเวทีของเราทำไมคุณถึงต้องการที่จะผ่านเข้ารอบไปในรอบลึกๆนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ให้คิด
พี่แอนนาตอบเสากินรีค่ะ ถ้าพี่แอนนาอยากตอบหนูก็อยากฟัง
เสากินรีคือความสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองของประเทศไทยที่ไม่เคยเป็นรองชาติใดในโลก ประเทศไทยของเรามีวัคซีนไม่เพียงพอ แต่มีเสาไฟที่เพียงพอต่อการมองเห็นทุกบ้าน ดังนั้นอยากจะบอกบอกทุกคนว่า เสาไฟกินรีคือสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองในเงินเงินในบัญชีของนักการเมืองค่ะ เข้ามานั่งสีนี่ทำมันหลงนี้แบบเอง
เพราะคนไทยแปลว่าอิสระ